ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความสุขเป็นพิเศษกับคนที่คุณรักนะคะ หลายๆคนนะคะ แยกย้ายกันมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดนะคะ อยากจะซื้อของมีค่าเข้าบ้าน อยากจะได้ของมีค่าชิ้นใหญ่ๆนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองและคนในบ้านช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยกันเกิดขึ้น ถ้าใครมีปัญหามีเรื่องมีราวนะคะ จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายขึ้น จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าๆ จะมีคนมาหา มีคนซื้อของมาฝากนะคะ จะได้ทานของอร่อยนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดอยากจะซื้อของมีค่า ซื้อของเข้าบ้าน อยากได้โน่นอยากได้นี่ช็อปเก่งนะคะ ในช่วงนี้เป็นพิเศษนะคะ ใครที่กำลังรอข่าวดีจากทางไกล คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ระวังการพักผ่อนด้วย พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ หรือนอนไม่ค่อยหลับ หรือไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน ระวังปัญหาสุขภาพตามมานะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะดื่มเยอะเป็นพิเศษนะคะ มีงานเลี้ยงฉลอง มีงานเลี้ยงสังสรรค์ อาจจะต้องออกไปดื่มกับเพื่อนฝูงนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าๆสมัยเรียน หรือคนที่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาแยกย้ายกันก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดวงโชคลาภของคุณช่วงนี้ได้จากเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 647 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ